สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเป็นเคยครับ เป็นกุมารทองนะครับ นะครับ นะครับรุ่น นะครับ พยุงทรัพย์มหาเศรษฐีนะครับผมของพระอาจารย์วัดสายใหม่นะครับทำจากไม้ไม้พยุงนะครับผมไม้พยุง ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับพยุงนะครับพยุงฐานะพยุงเงินทองอาจารย์น็อตท่านดังนะครับเรื่องกุมารทองปรากฏว่าเคยมีคนบูชากุมารทองท่านแล้วก็ถูก หวยสิบสองล้าน นะรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับสิบสองล้าน ก็เลยเป็นที่โจทย์ขานกล่าวขวัญนะครับคนก็เลยนิยมนะหา นะครับของวัดเวลาออกมาก็ จะหมดนะฮะ หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงไม่ค่อยเหลือนะครับผมพอดีผมจัดร้านแล้วก็เจอขึ้นมาก็เลยมาเปิดให้บริการลูกค้านะครับผม เปิดให้ลูกค้าบูชากัน นะครับ เอ่อเรื่องกุมารทองเนี่ยเป็นเรื่องในศาสนาผีนะฮะของเราเนี่ยเป็นศาสนาไทยมันจะรวมศาสนาผีพุทธแล้วก็พราหมณ์ แล้วก็บวกความเชื่อทางศาสนาทางมหายานทางจีนอะไรต่างๆเข้าไปด้วยนะครับผม ซึ่งศาสนาผีเนี่ยมีมาก่อนทุกศาสนานะครับจะปรากฏในทุกชนชาตินะฮะของเราก็มี นะครับกุมารทองมีโหงพายมีแม่ตานีมีผีดีผีไม่ดี ผีดีก็คือเทวดานะฮะผีไม่ดีก็คือพวกเปรตอสุรกายอะไรต่างๆนะครับ นะครับ นะซึ่งในทางพุทธศาสนาบางครั้งก็อธิบายเอาไว้นะบางครั้งก็ไม่ได้อธิบายไม่ได้พูดถึงไม่ได้กล่าวถึงนะครับแต่ว่าเป็นความเชื่อแต่ดั้งแต่เดิมเรื่องกุมารทองเนี่ยเป็นความเชื่อเดิมเดิมของคนไทยมานาน แล้วก็ความเชื่อเรื่องของการทำมาทรัพย์สินมหาลาภโชคลาภต่างๆซึ่งผลปรากฏก็ออกไปเป็นอย่างนั้นนะครับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ผลที่ออกมาก็เป็นอย่างนั้นนะครับของอาจารย์น้อยก็เสกแล้วก็มีนะครับ ท่านเสกเรื่องของคงกระพันชาตรีก็ขลังนะฮะซึ่งกุมารทองก็ให้โชคให้ลาภฉะนั้นคนก็เลยนิยมเช่าบูชากัน ที่เป็นด้านหลัง นะก็จะมียัน เป็นการเรียกรูปเรียกนามนะฮะเรียกรูปเรียกนามอาการสามสองนะครับ พวกนี้เราก็จะ เป็นเกจิที่มีพลังจิตท่านก็จะเชิญสัมภเวสีนะครับบางคนตายก่อนอายุไขนะครับซึ่งหลวงตาม้าบอกก็คูณห้าสิบ นะครับเหลืออีกหนึ่งปีก็อยู่ไปอีกห้าสิบปีนะครับก็เชิญวิญญาณเหล่าต่างเหล่านี้เข้ามาอยู่แล้วก็เป็นบวชขึ้นมาให้กลายเป็นเทพ แล้วก็มาสร้างสะสมกำลังบุญนะครับเวลาที่ผ่านจาก นะครับช่วงที่จะเป็นสัมภเวสีไปเกิดใหม่ก็จะได้มีกำลังบุญนะครับเป็นขึ้นไปเป็นเทวดาเป็นอะไรต่างขึ้นต่อไป ชั้นฟ้าต่อไปนะฮะ มันเป็น อะไรอุบายนะครับเป็นกลยุทธ์ของ นะครับพระเกจินะครับซึ่งท่านสามารถจับหลักตรงนี้ได้ท่านก็มาสร้างเป็นกุมารทองไปนะครับ ปรับภพภูมินะครับ แต่เนื่องจาก timing มันยังไม่หมดเวลามันยังไม่หมดนะมันก็ต้องมีการ ใช้เวลาเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ ช่วงที่ใช้เวลากันก็เนี้ยมาสร้างคุณงามความดีนะครับเวลาคนเอาไปบูชาแล้วถูกหวยถูกเบอร์ช่วยทำมาหากินเนี่ยก็จะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับ กุมารทองต่างเหล่านี้นะฮะข้างล่างนี้หลวงตาอา อาจารย์ออจารย์นะครับผม อาจารย์มือนะ ก็อย่างที่บอก นะครับ พระเกจิอาจารย์ที่ท่านทราบ นะฮะหลักการตรงนี้ก็เอามาใช้ตรงนี้แล้วก็ปรับภพภูมิ นะครับร่วมมาสร้างบุญสร้างกุศลนั่นเองนะครับ นะอย่างเงินค่าบูชาตรงนี้ไปเนี่ยจริงๆก็คือเอาไปสร้างวัดนะครับวัดวัดสายไหมสองนั่นเอง นะครับก็จะไปก่อบุญก่อกุศลใครเอาเอากุมารทองไปบูชาก็ขยายบุญกันต่อไป นะครับ อาจารย์น้อยท่านเป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็ สัมผัสกับท่านมานานทั้งหลายปีตั้งแต่ท่านออกตะกรุดดังๆช่วงนั้นนะปีห้าศูนย์ โอ้ยคนไปเต็มวัดจากเหนือจากอะไรผมก็ไปผมก็ไปต่อตลอดตอนหลังผมไปซื้อบ้านแถวแถวของทิเบตต้องขับรถผ่านทางสายไหมตลอดนะก่อนจะไปทำงานก่อนจะไปเป็นราชการเนี่ย บางวันก็รถติดไปไม่ไหว คนมาขอตะกรุดเยอะๆวันไหนที่ที่ท่านแจกตะกรุดคนจะมาบานแล้วก็ มันรถมันจะติดมากบางครั้งก็เลยต้องจอดไปขอตะกรุดกับเขา นะครับ เจอก็ขอเจอก็ขออะไรต่างๆเก็บสะสมไว้นะฮะเป็นของมีมูลค่านะครับ แล้วก็ท่านก็มีปรากฏการณ์แปลกๆอย่างเช่นเคยไปกราบท่าน ท่านก็บอกอ้าวในคอเธอฉันก็ใส่ตะกรุดฉันอยู่เต็มแล้วจะขออะไรอีกอะไรเงี้ยท่านก็พูดทำนองนั้นทั้งที่ผมใส่เสื้อวันนั้นทำงานจะใส่เสื้อแบบ เสื้อเชิ้ตนะฮะมันปิดปิดปิดคอหมดมองไม่เห็นคอแต่ท่านรู้นะฮะ แปลกดีเหมือนกัน นะก็เลย นับถือท่านมาเรื่อยศรัทธาท่านมาเรื่อยนะฮะเวลาทำบุญกฐินก็ต้องไปทำบุญทุกปีนะ ปีละสองกองสองกองนะครับเวลา ก่อนหน้าที่จะถวายกฐินไม่มีตังค์ฮะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนั้นจะเงินเหือดแห้งแต่พอจะทำบุญกฐินปุ๊บเงินจะไม่รู้จะมาจากไหนจะมาเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ท่านเป็นพระนักเลงใจใหญ่นะ เคยมีนะไปนั่ง ผมเคยไปนั่งรอแจกตะกรุดนะครับ นี่นี่เล่าความประทับใจให้ฟังนะนั่งรอแจกตะกรุดเสร็จมีผู้หญิงคนหนึ่งมาพูดเนี่ยขอเพิ่มเดี๋ยวจะถวายเงินเพิ่ม ท่านบอกเลยอะถวายแสนฉันจะให้ดอกเดียว <laughs> ผมก็นั่งหัวเราะในใจกิ๊ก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  ไม่น่าพูดเลยนะ ไม่น่าพูดพูดแล้วขนาดนั้นมันไม่ดี <coughs> สักพักหนึ่งพอผู้หญิงคนนั้นไปก็มีแท็กซี่มาขอ บอกจะกลับต่างจังหวัดจะขอไปแจกแจกเพื่อนๆท่านให้เป็นกรรมเลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ใส่ซองสักบาทเดียวนะเออความประทับใจความเป็น <coughs> พระที่นักเลงใจใจเนี่ยก็ทำให้กับ สาธุชนนะครับ <coughs> มองท่านแล้วก็ ศรัทธาเป็นอย่างสูง นะครับ เวลา งานกฐินนะครับ แต่ละปีเวลามี <coughs> ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางทีมาเป็นประธานท่านก็ไม่ค่อยได้ <coughs> อะไรมากมายนะส่วนใหญ่ก็จะจะ <coughs> สนิทกับประชาชน ชาวบ้านชาวบ้านอะไรเงี้ย คึกคืนอะไรท่านนะครับมีความสุขไปเรื่อย คนก็เลยศรัทธากันเยอะนะครับ โอเคครับรายการนี้ท่านท่านลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและที่จะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ